วี แรงไปหน่อย นี่นะครับเย็นเจี๊ยบเลยนะฮะ นี่มีฟอง นี่จะมาโชว์อันนี้ นะครับพอดีรุ่นน้องไปเที่ยวที่ออสเตรเลียนะครับเขาก็เลยซื้อมาฝากเป็นของที่ระลึกนะครับรู้ไหมครับมันคืออะไร นี่นะฮะ มันคือ kangaroo นะฮะ kangaroo scrotum นะครับหรือถ้าแปลเป็นไทยก็แปลว่าลูกอัณฑะของจิงโจ้ นะครับสมัยก่อนผมไปเรียนยังไม่มีอย่างนี้นะครับเขาทำมาเป็นเหมือน souvenir หรือว่าเป็นของที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยวนะครับนี่ฮะลูกอัณฑะจิงโจ้นะครับเป็น genuine ก็คือแบบของแท้ด้วยนะครับแต่ว่าผมว่าเขาคงคว้าน ข้างในออกไปแล้วแล้วก็เอาเฉพาะหนังหรือว่าขนข้างนอกมาทำเป็นเหมือนที่เปิดขวด นะครับนะถ้าพูดให้สุภาพหน่อยก็คือลูกกระโปกจิงโจ้นั่นเองนะครับแหมรู้ใจผมจริงๆเลยนะฮะสุดยอดนี่ขนมันนุ่มๆนะอุยอุย ยึกยืยึกยื ไป